สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะกลับมาเจอกับหนูเล็กอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ กับที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ เราก็อยู่กันที่นี่ที่เดิมนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กันในโซนรถกระบะนะคะรถ SUV นะคะนี่ จอดกันเรียงรายนะคะ เป็นแถวเป็นแนวแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรถกระบะแคบ 4 ประตูนะคะ SUV รถครอบครัวนะคะ รถตู้นะคะ เรามีกันเข้ามาหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าค่ะ รถเข้าใหม่เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะอ่ะอันนี้ก็เป็นเซลล์นะคะ อันดับหนึ่งของเรานะ และสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถกลับต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าเป็นลูกค้าสายลุยสายซิ่งสายเดินทางนะคะพลาดไม่ได้เลยนะ กับคันนี้เลยนะคะ Toyota Fortuner นะคะ 3.0 ขับ 4 คันนี้นะคะ ปี 2012 หน้าแชมป์แบบนี้เลยนะ หน้าแชมป์หน้าตามหาแบบนี้นะคะ ลูกค้า นี่ บอกเลยนะว่าหายากมากๆนะคะ เป็นที่ต้องการทางท้องตลาดมากๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้นะ บอกเลยว่ามีที่นี่ที่เพชรยนต์แน่นอนนะคะ ลูกค้า และก่อนที่จะพาไปนะคะ ชมการรีวิวนะคะรถ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ รบกวนลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้สักนิดนึงนะคะ ลูกค้าเพราะว่าหนูเล็กเนี่ยมีการอัปเดตวิดีโอคลิปนะคะ ทุกๆวันเลย วันหนึ่งขั้นต่ำเนี่ย2-3รอบกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยรถเข้าใหม่ของเรามีเยอะมากมากมายเลยนะอ่ะไม่พูดมากให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะคะคันนี้ปี 2012 เครื่อง 3.0 คันนี้นะคะ ขับ 4 ด้วยนะ กระจังหน้าก็ได้เป็นโครเมียมมาแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ หน้าแชมป์อย่างที่รู้กันอยู่นะคะสำหรับคันนี้แล้วบอกเลยว่าโอ้โหสายซิ่งชอบมากๆ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมีการดัดสภาพแปลสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวไฟคู่หน้านะคะ ไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะนี่ เอกลักษณ์ของเขานะคะสำหรับตัวหน้าแชมป์นะคะเขาก็จะมีกระจกมองข้างตรงนี้มาให้ด้วยนะ เลขทะเบียนที่ลูกค้าได้ไปคันนี้จะเป็นเลข1ขอไข่ดอจุฬา5547นะคะ ลูกค้า ในส่วนของไฟตัดหมอกเนี่ยเขามีการตกแต่งด้วยกรอบตัวสีดำนะคะ แล้วก็มีไฟLED ตรงนี้มาให้ด้วยนะ นี่ในส่วนของตัวสปอยเลอร์ ล้อแม็กลูกค้าก็จะได้ล้อแม็กแบบ 5 รูนะคะ สีรมดำดำแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ยางที่ลูกค้าได้เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ ในส่วนของยางรหัสยางจะเป็น 265/65R17 นะคะคันนี้ สวยๆเลยนะ คันนี้บอกเลยว่าสายซิ่งต้องชอบมากๆนะคะนี่ ดูรายละเอียดของรถคันนี้ต้องเรียนแจ้งตามตรงนะคะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะซิ่งนะคะ แต่งซิ่งมาด้วยนะ ตัวกระจกพับนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงนี้ด้วย ตกแต่งสติกเกอร์นะคะ TRD นะคะ นี่ มือจับของเขาเป็นโครเมียมทั้งอันพร้อมกับตัวกันรอยที่เป็นโครเมียมมาด้วยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิล์มก็หนาๆเลยนะ ดวงไฟด้านหลังนะคะเขามีการเปลี่ยนไฟให้ด้วยนะ เป็นสีรมดำแบบนี้นะคะ แต่งมาให้แบบสวยงามมากนะ ตัว V นะคะคันนี้ขับ4บอกเลยว่าแรงแน่นอนนะคะ นี่ท่อเขาวางมาให้เลยนะ4ท่อ2คู่แบบนี้เลยนะคะ โทรศัพท์หลุดมือนะคะ อึ้งในความสวยบอกเลยว่าถ้าลูกค้าที่ชอบรถเดิมๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยตรงใจเท่าไหร่แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่เป็นพวกสายซิ่งนะคะโอ้โหชอบแน่นอนนะคะขับแบบแรงๆเลยนะเครื่อง 3.0 เทอร์โบแบบนี้นะคะนี่มาพร้อมกับตัว ไฟเบรกนะคะมาให้ด้วยไฟเบรกดวงที่3นะคะแล้วก็มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคันนี้นะคะ ตัว คิ้วกันชนท้ายนะคะก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะมาแน่นๆแบบนี้เลยนะ สวยงามนะคะคันนี้บอกเลยภายในบ้างนะคะเปิดประตูมาภายในเนี่ยจะเป็นสีเบจนะคะ สีเบจทั้งคันเลยนะ เบาะหนังนะคะลูกค้าเบาะหนังสีเบจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูที่ฝาประตูก่อนละกันนะคะจะเป็นพวกปุ่มเซ็นทรัลล็อกนะคะอยู่ด้านนี้แล้วก็มือเปิดเนี่ยจะเป็นโครเมียมทั้งอันเลยนะคะมีช่องสำหรับเก็บขวดน้ำให้1ช่องนะคะลำโพงนะคะมาให้2ตัวเลยนะคะตรงฝั่งประตูคนขับเนาะ ไล่ดูนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นแผงควบคุมนะคะระบบต่างๆของรถนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจกพับไฟฟ้าระบบความปลอดภัยนะคะก็จะอยู่ด้านนี้เลยนะคะ พวงมาลัยที่ได้ไปคันนี้เขาเปลี่ยนพวงมาลัยมาให้ด้วยนะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะใช้งานได้นะเป็นพวงมาลัยแบบพวงมาลัยของรีโวนะคะ แล้วก็คันนี้เขาให้หน้าจอไปด้วยนะเครื่องเสียงก็ติดให้นะคะลูกค้าจ๋าโอ้โหสายซิ่งบอกเลยชอบมากนะเป็นแกแบบเป็นแอร์เป็นเกียร์แบบออโต้นะคะแล้วก็มีตัว manual ด้วยนะคะลูกค้าเลือกเลยเลือกได้เลยนะในการขับขี่มันแน่นอนนะคะคันนี้นะแล้วก็เก้าอี้นะคะเบาะเนาะตัวเบาะลูกค้าได้ไปเดี๋ยวเป็นเบาะแบบเบาะแคมรี่นะคะปรับเลื่อนไฟฟ้าได้นะคะสำหรับตัวเบาะ ภายในนะคะลูกค้าค่ะนี่ ทีมช่างเรามีการทำความสะอาดสปาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสวยๆเลยนะ ลูกค้าท่านใดชอบก็คือชอบเลยนะคะจริงๆนะเพราะว่าลูกค้าที่เข้ามาดูเนี่ยมีหลายท่านที่ชอบคันนี้อยู่นะคะ แต่ก็ติดปัญหาเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะคะก็เลยคันนี้ยังไม่ได้ออกไปนะคะแต่ถ้ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยนะคะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มๆล้นๆเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังเขาเป็นยังไง แต่สิ่งที่ชอบคือไฟที่เขาเปลี่ยนมานะ สีดำแบบนี้ สวยมากนะคะอ่ะ เปิดด้านหลังมานะคะ ด้านหลังก็คือกว้างๆนะคะ ตามสไตล์ของ Fortuner เขาแหละนะ ช่องเก็บสัมภาระอะไรเขาก็คือยิ่งใหญ่นะคะ กว้างใหญ่ไพศาลแน่นอนนะ แล้วก็ในส่วนของตัว หัวน็อตยึดต่างๆ เนี่ยก็ยัง ฝากระโปรงท้ายเนี่ยก็ยังเป็นเดิมๆอยู่นะคะ ลูกค้า อันนี้ไม่ได้มีการถอดเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนเป็นบางอย่างเท่านั้นเองนะคะ สภาพรถก็คือพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ มีการปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สายซิ่งสายลุยนี่พลาดไม่ได้เลยนะคันนี้นะจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะ มาถึงในตัว ห้องเครื่องกันบ้างนะคะห้องเครื่องของเขาบอกเลยว่าคันนี้เขาเปลี่ยนเทอร์โบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าอย่างที่บอกคันนี้เนี่ยไม่เดิมนะคันนี้สายซิ่งนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบนะรถแต่งนะรถ Fortuner รถครอบครัวขนาดใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็แต่งด้วยนะคะ เครื่องแรงด้วยนะ 3.0 คันนี้นะคะ ลูกค้าติดต่อหนูเล็กเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรนะคะที่ให้ทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลยค่ะ เบอร์ 098 ขออภัยค่ะ 0933892888 นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของตัว จัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าจะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพเลยขอให้อาชีพของลูกค้าเนี่ยแหล่งที่มาของรายได้ตรวจสอบได้นะคะ มีแหล่งที่มาของรายได้ชัดเจนนะคะ ลูกค้าจ๋า ระหว่างที่เราคุยกันนะคะ ก็ให้ลูกค้าดูนะคะ ไปเรื่อยๆนะตรงนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาหาหนูเล็กนัดวันเวลากันได้เลยนะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถสภาพจริงได้เลยค่ะ ลูกค้าไม่มีหมกเม็ดนะคะ ลูกค้าเช็คได้เลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยเคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมหรือไม่นะคะ เพราะว่าโตโยต้าเนี่ยเขามีการเข้าศูนย์ตรวจสอบได้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็คือให้ลูกค้าดูนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องที่ทาง ช่างของเราได้มีการทำความสะอาดสปาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องพร้อมใช้งานเลยนะ แล้วคันเจ้าของเดิมเขาก็แต่งมาให้แล้วอีกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวนะคะรถ Toyota Fortuner นะคะ 3.0V นะคะขับ 4 คันนี้นะบอกเลยว่าเป็นรถตามหาหนักมากนะคะ ราคาเปิดขายกันอยู่ที่ 665,000 บาทนะคะ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าจัดยอดได้ท่วมๆเต็มๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจลูกค้าก็สามารถติดต่อหาหนูเล็กได้เลยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ โทรมาก็ได้หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากสนใจอยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าติดต่อสอบถามเลยนะ เดี๋ยวเราจะส่งไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นเอกสารให้ ขอเพียงลูกค้าเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนนะคะ ลูกค้า หลังจากมีการอนุมัติผลเรียบร้อย มีรถสไลด์ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยอีกด้วยนะคะ เป็นโปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้ถึงวันที่ 12 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้า ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้น 2.79 แต่คันนี้ปี 2012 เนี่ยอาจจะไม่ได้เรทดอกเบี้ยตามนั้นนะคะ เป็นเรื่องของไฟแนนซ์เดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าเลือกไปกับไฟแนนซ์ที่ไหนนะคะ และก่อนจากกันนะคะลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูเล็กด้วยนะคะ เพื่อให้ไม่ให้พลาดการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็กสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ